สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2567 นะครับ มาดูสถานการณ์ของเซ็ตนะครับแล้วเราก็เก็งกำไรกันนะครับจาก Top Money In นะครับ ก็จะไปดูว่านักลงทุน นิยมชมชอบหุ้นตัวใดในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเซ็ตเช้าปิดบวกอยู่ 10.73 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,467.70 จุดนะครับ ยังคง sideway ไปที่ 1,500 นะครับ MAI ติดลบอยู่ 2.25 จุดนะครับ อยู่ที่ 344.64 จุดนะครับ ซึ่งมีทิศทางสวนกันกับเซตนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ไปดูนะครับว่านักลงทุนนั้น นำเม็ดเงินเข้าไปในหุ้นตัวใดแล้วน่าสนใจอย่างไรนะครับ เราจะเก็งกำไรได้ แบบไหนนะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้5ตัวแรกนะครับของ Top Money In ก็คือตัว GULF นะครับ GULF ยังคงยังไม่ได้บวกหรือยังไม่ได้ commissioning หรือว่ายังไม่ เป็นรวมตัวกันกับ InTouch นะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีเม็ดเงินเข้าไป 541.62 million นะครับ เช้านี้ก็บวกขึ้นไป 1.50 บาทนะครับ อยู่ที่ 63.25 บาท หรือ 62.25 สตางค์นั่นเองนะครับ กราฟนะครับ ตอนนี้ราคาก่อนบวกกันกับ InTouch นะครับ ราคาก็ sideway ขึ้นมาจาก 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 47% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 15% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 9.52% PE อยู่ที่ 44.28 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 1.43% นะครับ มี EPS อยู่ที่ 0.70 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.88 บาทนะครับสำหรับกราฟนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของกราฟนะครับ จังหวะของเขาเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป ราคาของกราฟค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นมาจากวันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เนื่องจากว่าสัญญาณอันดีนะครับในการที่จะค่อยๆ commissioning กันแล้วก็บวกขึ้นไปนะครับ วันนี้เราก็จะเห็นราคาต่างๆนะครับ ที่จะบวกของ ที่เป็นหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับ InTouch นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะมี InTouch มี Advance มี ไทยคมนะครับ ซึ่ง หลายตัวก็ เป็นจังหวะที่เป็นขาขึ้นทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูกัน แต่ตอนนี้ ถ้าท่านนักลงทุนเข้ากราฟเอาไว้นะครับ ราคามันจะถัวเฉลี่ยเมื่อบวกกันกับ InTouch นะครับ InTouch ก็ราคา100หรือว่า ราคา 80 หรือ 90 กว่าบาท เมื่อบวกกับกราฟก็ 60 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าท่านอยาก ช้อนซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อที่ GULF ถูกก่อนที่ เมื่อมันบวกกันกับ InTouch ราคาก็จะถัวเฉลี่ยเอาลงมานะครับ ท่านก็จะได้กำไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณานะครับ เราก็ นำเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้มี volume เข้าไปเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้าไปนะครับที่ 35.86 million นะครับ มี RSI ชนขึ้นไปชน overbought ที่ 77 แล้วก็ MACD ยังคง sideway ชี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี OBV ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นสัญญาณอันดีนะครับ แล้วก็มี parabolic SAR นะครับ เป็นจุดไข่ปลารองรับว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้าท่าน ยังคงมั่นใจและถือให้มันเป็นกำไรต่อไป ท่านก็ยังคงขึ้นยังคง ราคารักษาแล้วก็ ยังคงเขาเรียก การเก็งกำไรต่อไปให้ราคา sideway ขึ้นไป แต่ว่า ถ้า ท่าน คิดว่ามันเป็นที่จุดสูงสุด หรือจะตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการย่อลงมานะครับ ท่านจะได้ไม่เป็นชาวดอยก็ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่าราคาก็เป็นถึงจุดสูงสุดของการขึ้นไปของกราฟแล้ว เพราะนั้นราคาก็อาจจะย่อตัวลงมานะครับ สร้าง new high ใหม่แล้วก็ขึ้นสูงขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ราคาจะค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ สลับกราฟนะครับใน Top Money In นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่2นะครับ วันนี้ก็มี ราคาพุ่งขึ้นไป 145 ไอ 141.33 million ก็คือเดลต้านะครับ เดลต้านะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 4 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 144.50 บาทนะครับ 114.50 บาท 3 เดือนที่ผ่านมาเดลต้าบวกไป 27% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 10% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 7.51% นะครับ PE ที่ 66.60 เท่า มี yield ที่ 0.41% นะครับ มี EPS 0.87 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.45 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ไปดูเดลต้า ราคาของเดลต้าเขาบอกว่าเขาจะไปที่ราคา 100นะครับ สูงสุดที่ราคา 104 บาท 106 บาทนะครับ เดลต้านะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป และโมเมนตัมเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเป็นโมเมนตัมขาขึ้นจะไปสูงสุดที่120 บาทนะครับ 120 บาทหรือ 130 บาทนะครับ จังหวะขาขึ้นยืนยันด้วย volume นะครับ volume อยู่ที่ 14.49 million แล้วก็ RSI กำลังชี้ขึ้นไปชน overbought นะครับ ใกล้ๆจะไปชนอยู่ที่ 66 นะครับ MACD นะครับยังคง sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง RSI OBV ยังคง sideway ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR นะครับ parabolic SAR นะครับ ยืนยันว่ายังคงจังหวะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นทางทุนก็เก็งกำไรได้ต่อไป จาก 114 บาทยังมีโอกาสวิ่งขึ้นไปที่ 125 บาท หรือ 130 บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับ เดลต้านะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถูกที่อยู่ที่ท่านนักทุน ยืนยันว่ายังคงถือต่อไปนะครับทำกำไรได้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ True นะครับ True วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามา 38.1 33 3 3 308.3 381.60 million นะครับ ราคาบวกขึ้นไป 1.20 นะครับ อยู่ที่ 11.40 บาทนั่นเองสำหรับตัว True นะครับ ถือว่าร้อนแรงขึ้นมาแรงอย่างมากเลยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 25% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 9% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 2.70% นั่นเองนะครับ แม้ว่า PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.08% 8 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ติดลบนะครับ เพราะว่าดูแนวโน้มเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ดูแนวโน้มว่าจะขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ พอราคาสูงสุดของเขาก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ 113 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ไม่ใช่ 113 บาทนะ ราคาอยู่ที่ 13 บาทจุด50 นะครับ ตอนนี้แนวโน้มต่ำสุดอยู่ที่ 11.40 บาทนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นและเป็นโอกาสขาขึ้นนั่นเองนะครับ แม้ว่า volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 49.98 million แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นไปชน overbought MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป OBV sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR นะครับ โอกาสราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ 113 บาทไม่ใช่ 113 ขึ้น 13 บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ 11 บาท จะขึ้นไปที่ 13 บาท 14 บาทนั่นเองมีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เก็งกำไรได้ต่อไปด้วยความสบายใจได้นะครับสำหรับตัว True นะครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 358 million นะครับตัวนี้นะครับก็อยู่ในหุ้นนะครับในส่วนที่จะคอยตามหรือเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ากราฟบวกกับ InTouch นะครับก็คือไทยคมที่อยู่ในเครือข่ายของ InTouch นั่นเองนะครับ วันนี้ราคาบวกขึ้นไป 1 บาทนะครับจะอยู่ที่ 13.30 บาทนะครับสำหรับไทยคมนะครับ3เดือนที่ผ่านมาไทยคมบวกไป 27% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 11% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกอีก 10% นะครับ PE อยู่ที่ 92.30 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 0.98% นะครับมี PE ที่ 0.32 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.13 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของไทยคมกันนะครับราคาพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ และเมื่อพุ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดคือกรอบ linear action ราคาจะย่อตัวลงมานะครับเพราะนั้นท่านต้องตั้ง ถ้าเป็นนักเก็งกำไรนะครับเราก็ต้องตั้ง ให้ราคา cut loss ออกมานะครับหรือ cut ทำกำไรออกมานะครับ แล้วก็รอให้มันย่อลงมาก่อน ยังไงซะราคาเขาจะย่อลงมาโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อถึงจุดสูงสุด เขาจะย่อลงมาจะโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำ new high นะครับ ขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยก new low ทำ new high นะครับ จะเป็นเช่นนี้นะครับ ท่านไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปอย่างยิ่งนะครับก็ ทาง volume นะครับขึ้นเข้ามาอย่างมากนะครับ อยู่ที่ 60.14 million นะครับแล้วก็ RSI Sideway up ขึ้นไปนะครับ MACD ก็ Sideway up ขึ้นไปยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย OBV Sideway up ขึ้นไป โดยนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มี Parabolic SAR จุดไข่ปลารองรับอยู่ด้านล่างนะครับทำให้เห็นว่า ในส่วนของไทยคมนะครับแล้วก็อินทัชแล้วก็ กัฟแล้วก็แอดวานนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นทั้งสิ้นทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อย่างงดงามนะครับเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จนต้องถือต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ 320.47 million นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.52 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 4.46 46 บาทนะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 18% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 14% นะครับจังหวะ sideway up ขึ้นมาอย่างงดงามนะครับ PE อยู่ที่ 23.24 สตางค์ 23.24 เท่านะครับ PE นะครับเป็นเท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.47% นะครับมี EPS ที่ 0.12 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็มี DPS ที่ 0.007 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับก็ไปดูจังหวะการ ทำกำไรของ EEC CCET นะครับ จังหวะก็ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดของการเดินทางของราคาทีนี้ก็จะเป็นการค่อย sideway ออกด้านข้าง หรือ sideway down ออกมาแล้วยก low ทำ new high ต่อไปนะครับ คือ ดูจังหวะของการเคลื่อนที่ของมันนะครับสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุดเมื่อต่ำสุดก็ต้องเป็นจังหวะสูงสุดขึ้นไปนะครับ เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นขาขึ้นจังหวะก็ดูvolume นะครับเข้ามาที่ 253.25 million นะครับOBV RSI นะครับ RSI ขึ้นไปที่ Overbought ที่ 74 นะครับ MACD ยังคง sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero แล้วก็เส้น Signal นะครับ ส่วน OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันทำกำไรเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ท่านมองตามดูการเก็งกำไรนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นหุ้นที่เรานำมาเรียนให้ท่าน 5 ตัวนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังมี AOT มี Advance มี InTouch มี CPO มี CPF นะครับ แล้วก็ มี MTC โหหุ้นแต่ละตัวก็ นักลงทุนให้ความสนใจนำเม็ดเงินเข้ามานะครับ ก็จึงถือว่าถ้าเราจะเลือกเล่นหรือเลือกเก็งกำไรแต่ละตัวก็เราก็ต้องเลือกจาก Top Money In นี่เองนะก็ดูจังหวะของการเคลื่อนที่ว่าเป็นขาขึ้นและยังคงเป็นขาขึ้นต่อไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากท่านทุนได้กดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการที่สมัครสมาชิกเข้ามานั่นเองนะครับด้วยความเคารพนะครับ ยังไงไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ